ที่น่านเนี่ยครับมีการเลี้ยงหมูดำแต่หมูดำเนี่ยไม่เป็นที่แพร่หลายของคนข้างนอก เราจึงทำแบรนด์อาริกาตงขึ้นมาครับเพื่อที่จะให้เกษตรกรมีรายได้ที่มั่นคง มีความตั้งใจที่จะยกระดับหมูพันธุ์พื้นเมืองให้เข้าสู่ตลาดพรีเมียมให้ได้ครับ เอกลักษณ์ของหมูดำเนี่ยครับหมูดำเนี่ยจะมีมันแทรกในเนื้อนะครับแล้วก็เนื้อจะนุ่มมีความชุ่มฉ่ำของเนื้อ แต่หมูดำเนี่ยไม่เป็นที่แพร่หลายของคนข้างนอก เราได้องค์ความรู้อะครับมาจากมทรล้านนาน่านครับพัฒนาพันธุ์ร่วมกัน เพื่อที่จะให้มีความแข็งแรงในตัวเอง มีความทนต่อโรคก็จะมีไขมันแทรกในเนื้อในระดับที่แบบพอดีให้กลิ่นที่แบบมีความหอมครับแล้วเมื่อได้ข้อสรุปแล้ว เราจึงไปให้ความรู้พื้นฐานกับกลุ่มเกษตรกร แล้วเราก็รับซื้อคืนในราคาประกันที่มาของชื่อแบรนด์อาริกาตงนะครับมาจากคำว่าอาริกาโตะจากภาษาญี่ปุ่นที่แปลว่าขอบคุณ แล้วก็ตงที่แปลว่าเนื้อหมู ก็แปลว่าขอบคุณ หมูที่เลี้ยงเกษตรกร ลูกค้าหรือแรงสนับสนุนหน่วยงานที่ช่วยเหลือนะครับที่ทำให้เราได้เป็นแบรนด์นี้ครับเกษตรกรที่อยู่กับเราตอนนี้มีประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ รายครับเราจะแบ่งการเลี้ยงของเกษตรกร เช่น เกษตรกรที่เลี้ยงแม่พันธุ์เราให้คุณผลิตแม่พันธุ์แล้วเราก็เอาลูกพันธุ์ไปให้กับเกษตรกรที่เลี้ยงขุนเราจะเลี้ยงหมูโดยธรรมชาติไม่ฉีดสารเร่งเนื้อแดงหรือเร่งโตให้กับมันเลยครับส่วนอาหารที่เราให้หมูนะครับก็จะเป็นพืชผักผลไม้ไม่ได้ใช้สารเคมีก่อนจับเราก็จะติดต่อปศุสัตว์เพื่อให้ลูกค้าได้มั่นใจว่าหมูของเราไม่มีโรคครับโรงงานของเราก็จะเป็นรูปแบบปิดนะครับเป็นห้องรักษาอุณหภูมิเราตัดแต่งตามชิ้นส่วนที่ลูกค้าต้องการได้เลยครับเราตั้งใจที่จะทำให้ไปถึงร้านอาหารแบบไฟน์ไดนิ่งส่วนของแปรรูปเนี่ยเราก็จะเอามาทำเป็นซาลาเปาหมูเสียบไม้ เราจะเลี้ยงในปริมาณที่เราควบคุมคุณภาพได้ครับเราอยากพัฒนาเพื่อให้หมูพันธุ์พื้นเมืองไปสู่สากลที่ทุกคนยอมรับครับจากแต่ก่อนนะครับมากินหมูดำเขาก็จะได้รับกลิ่นสาบของหมูเราก็ปรับปรุงเมื่อได้ลิ้มลองแล้วครับเขาก็มีทัศนคติที่เปลี่ยนไปกับหมูดำทางกลุ่มแล้วผมมีความภูมิใจเพราะว่าเราได้ทำตามความตั้งใจของเราตามแบรนด์อาริกาตงเพราะว่ามันเกื้อหนุนดันตั้งแต่ต้นน้ำจนถึงปลายน้ำครับ